ไปฮะ อะไรอ่ะ
I'm on a recon mission for
ทางนี้ไปไม่ได้ โอเค โอเคฮะ ทางไปต่อของเราคือทางนี้ฮะ นี่ทำอะไรได้ตัวเนี้ย <coughs> อยู่เฉยใช่ไหม อยู่ไหน เฮ้ย นี่ยิงมัน อย่าเกิด ไอ้ก้อง เฮ้ย อะไรเนี่ยผมตาย ผมจะตาย หมดยัง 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 เออ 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 ยิงหัว หมดแล้ว <laughs> เครียดเลย โอ้โห วิ่ง วิ่งเป็น ไอ้นี่เลย นะฮะ ผมต้องยิงมันก่อนครับ ก่อนที่มันจะยิงผม นี่อะไรไปได้เหรอ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปนี่กันไปนี่กัน มาเปิดประตูนู้นอีก เดี๋ยวจัง มีอะไรอ่ะ เอ้า แล้วผมจะขึ้นไปทำมะเขือเผาอะไรเนี่ย ขึ้นนี่ก่อนละกันนะ อ๋อเดี๋ยวผมต้องไปต่อใช่ปะงั้นเดี๋ยวผมขอลงข้างล่างก่อนผมขอลงข้างล่างก่อน โอเคโอเค ลงไปนี้ก่อนทางนี้ก่อน ไปไม่ได้หรอ โอเคไปไม่ได้ก็ไม่ไปค่ะ โอ๊ยผมโดนน้ำพิษ ผมไปทางนู้นค่ะผมไปทางนู้นเดี๋ยวผมรอ รถมารถมารับก่อน โอเคไปครับ นี่ไงเราเขาเรียกว่าเป็นการกัดไอ้ตัวไม่เยอะ มันจะเกิดอีกไหมโอเคมันไม่เกิดฮะ เฮ้ยผมต้องลงรอ เก็บกระสุนกัน เออผมไปทางนี้ก่อนไหม อ๋อไม่มีอะไรนี่ แล้วผมต้องลงฮะ โอ้ผมโคตรรวยเลย นะฮะ ถือว่าเราเก็บทุกที่จริงๆ เอ้า เอ๊ะ ปุ่มนั้นผมยังไม่ได้กดใช่ไหมทุกคน ผมคิดว่างานนั้นผมขอกลับไปกดก่อน เราพลาดไม่ได้สักจุดเลยฮะ เฮ้ยโว้ยเกือบกระโดดเลยกระโดดเลย <laughs> กระโดดเลย อันนี้ตรงไหนอะ ข้างล่างเหรอ ข้างล่างหรือเปล่า ขอดูก่อน เพื่อความแน่ใจฮะ ตรงนี้ไม่ใช่นะ มีหรือเปล่าอ๋อนี่ไงจริงด้วย เฮ้ย
Yar, ye scurvy sea bear!
เฮ้ยผมดู ทุกทางจริงว่ะ
Ye found me booty.
มันไม่พลาดเลยสักทางอะ
Alive.
ทำหมดยังผมจะตายแล้วนะประเด็นอะ เอาเลือกก่อนเอาเลือกก่อน เย้ ผมโคตรเก่ง โอเคของครบครับ Let's go ครับ Let's go เออผมรอยานมาฮะ นะฮะ ผมก็ต่อไปที่นี่ฮะ นี่ฮะ ผมต้องไปทางนี้ต่อ เก็บเลือดก่อน Let's go แบะ โอเค Let's go ฮะ ต่อฮะต่อ ต่อฮะต่อ หนุกอะ ก็หนุกเลยอะเกมเนี้ย แนะนำเลยนะฮะ ซื้อมาเล่นนะฮะ ราคาถูกด้วย หมูดีอะ
See those keys over there? Bring me the red one, and I'll let you through.
อืม
I'd do it myself, but there's a guy now.
เออ ขอเก็บเลือดก่อนละกัน อันนี้ เลย
Gee whiz, Max, which key is it? They all look grey to me.
อืม กุญแจอันไหนอ่ะ มันมันดูเหมือนกันหมดถูกไหมกุญแจอะ เนาะ ไม่มีอันไหนที่ดูแปลกๆใช่ไหมโอเค ลองดูก่อน
Let's see if this is the right one. This key is... I asked for... This'll teach you for wasting my time.
มันบอกมันขอกุญแจสีแดงอ่ะที่เราให้ไปมันไม่ใช่สีแดงหรอเพื่อน อันไหนคือสี แดง
Try again, and this time,
ขอ มองใหม่
bring me the red key.
มันไม่เหมือนกันยังไงอะเพื่อนทุกคน ผมก็ว่าผมเห็นกุญแจเหมือนกันหมดนะถูกไหม อันนี้มาเทส ดูที่มันบอกว่าอะไร
That's not a key.
ไม่ใช่อีกแล้วเหรอ
Perhaps another lesson in pain will help you figure this out.
หรือว่าจริงๆมันผมต้องเลือกทุกอันวะ ผมว่าผมต้องเลือกทุกอันแน่เลยอะ
Earth Beast, last chance to get this right.
อ่ะลอง ดู
Let's see if this is the right one. Finally, you bring me what I asked for. But you've wasted me day, and this...
ไอ้ที่เราให้ไปมันไม่แดงตรงไหนอ่ะไอ้ตัวนี้มันดุอ่ะผมฆ่ามันไม่ตาย ผมฆ่ามันยังไงต้องฆ่าทีละตัวแน่เลย โอเคผมรู้แล้ว ผมจะฆ่ามันยังไง
Oh, well, I hope next time... That is the...
อ๋อนี่ไงมันให้เราจริงด้วยคือเราต้องฆ่าตัวนั้นให้ได้นั่นแหละ และสุดท้ายแล้วมันก็คือเลดเลดเลดคีย์อยู่ดี นิสัยไม่ดีไอ้นี่ชอบหลอก เราต้องอาศัยหลบฮะเราต้องหลบเอา โอเคฮะโอเคฮะได้อยู่โอเค เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม อันนี้ทำดีมาก โอ้ยตัวอ้วนมา โอ้ยอย่าให้มันใกล้เราฮะ โอเคฮะ เก็บกระสุนกันฮะเก็บเลือดด้วยเลือดเต็มโอเค ตาย ไม่มีอะไรที่เอมมี่ทำไม่ได้ครับอุ๊ยอันนั้นอะไรอ่ะ เสื้อเกราะเหรอเอมมี่ต้องไปเอาไงอ่ะ เฮ้ยไม่ได้เสื้อเกราะครับ ชุดยี่สิบ target โอ้ easy
You won!
ยิงตัวเองทำไมมีตัวเองด้วยเหรอ <laughs> มีตัวเองด้วยเหรอ <laughs> ผมไม่เห็นเลยอะ เรลลี่ ไปหาต่ออุ้ยเกมนี้ดีอะสนุกอะไปซื้อมาเล่นนะคุณ แนะนำเลยฮะ
Hey, chum, can I get you anything?
ลุงมีอะไรมาขายผมอีกอะ อู้ ผมอยากได้อาวุธดีประเด็นนะโอ้ผมต้องอัปเกรดเหรอ ผมมีเงินเก้าพัน โอ้ยหมดแล้วเงิน โอ้ยผมซื้ออะไรไม่ได้แล้วลุง โอ้ชีวิตผมมันเศร้าอ่ะไปต่อ นี่ทางนี้หรอเดี๋ยวขับดูทางนี้กันนะฮะ
This par- this party is invite only. No invite, no entry.
ไปไม่ได้ ที่ชูมืออ่ะอ๋อเหรอเป็นผมเหรอผมไม่รู้อ่ะ
Hey.
ผมจะยิงอย่างเดียวเลยอ่ะ ใจมันห้าวฮะ มือมันเร็วไง ไป อะไรอ่ะทำไมอารามถึงดังอ่ะ โอ้ ผมรู้แล้วทำไมถึงดังโอ้ผมรู้ทุกอย่างหมดแล้วตายไฟอ้วน หมดยังหมดยัง โอเคหมดแล้ว <laughs> easy so easy ของก่อน โอเคฮะไป ปืนนี้ดีกว่า let's go let's go อย่ายิงผม อย่ายิงจากทางไกลได้ไหมไอ้พวก โอ้ยปืนมันไม่ได้ เออตายซะ เออ อุ้ย เรียบร้อยมีแตกตุ้ย อ๋อเลือดไม่ลดเลยนี่หว่าอุ้ยกระสุนอยู่ข้างหลังลืมหยิบ โอเค ไม่เป็นไร เอาฮิวก่อนเอาฮิวก่อน โอเค เอ๊ะตรงนั้นมีอะไรเอ่ย เฮ้ยอะไรอ่ะอ๋อโอเค เดี๋ยวผมขอออกไปดูข้างนอกก่อน มีอะไรที่ผมพลาดไปหรือเปล่า อืม ตรงจุดนี้น่าจะไม่มีแล้วโอเค ต่อครับ เอ้ยเร็วก็บอกแล้วว่ามันนั้นมัน bad day คุณจะลองใหม่ปะล่ะ โอ้คนเรามันก็มี bad day อะคุณ ยังไงต่อครับคันนี้คันนี้พาผมไปส่งไหนเนี่ย หึ มีบนหัวด้วยเหรอ เอ๊ะอันนี้ต้องไปทางไหนอะ นู่นเหรอ ผมต้องไปตรงนู้นจริงๆเหรอ ไปไงวะเนี่ย Double jump and dash โอเค อย่าโดดเลย ไอ้อ้วนนี่ นิสัยไม่ดี เอาใหม่ เอาใหม่ เอ้ย อย่าโดดเลย อย่าโดดเลย นี่นี่นี่ อันนี้เป้าหมายเรา เออ โอเค ขอดูของก่อนนะฮะ น่าจะไม่มีอะไรที่ผมต้องหยิบเนาะ โอเค ไป let's go ต่อฮะ ไอ้ลุง ไอ้หือ มาอ่านมายัดหน้าผม ผมต้องไปไหนเนี่ย ขอคำนวณก่อน ผมต้องไปตรงนู้น ไปนู่น ลงไปนู่น อ๋อ นี่คือทางที่ผมมา นี่บอกผมต้องไปนู่น แล้วก็ไปต่อนู่น โอเค ผมคงไม่ตกนะ หวังว่า แอมมี่ห้ามตกนะลูก ผมคิดไว้แล้วไง ผมคิดไว้แล้ว อ๋อ ผมจะลงมาเอาเลือด โอเค ผมลงมาเอาเลือด ผมลงมาเอาเลือด ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครรู้ ไม่บอกใคร อย่าลง โอเค <laughs> ผมลงมาเอาเลือดเฉยๆโถ ไม่ต้องตกใจ ไม่ต้องตกใจ ผมแค่ double jump มันก็ผ่านแล้วนี่นะ ถูกไหม เฮ้ย เฮ้ย ฮี ฮู เอาใหม่ อุ้ยเกลียดเกม parkour ผม ผมเกลียดเกม parkour ที่สุดในจักรวาลนี้ เอาใหม่ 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 นี่แค่นี้ ผมทำได้ ผมทำได้ เออ มันก็แค่นี้เอง มันยากตรงไหนล่ะแอมมี่ ไม่เห็นจะยากเลย ท่านผู้ดู ง่ายๆออก นี้ผมต้องไปทางนี้ นี่ที่ผมมาเมื่อกี้ฮะ โอเค ซึ่งดังนั้นผมก็ต้องลงนี่ใช่ไหม ถูกไหม ถูกแล้ว ว่าอย่าโดดลงไปนะ เดี๋ยวต้องไปเริ่มใหม่นะ แอมมี่นะ นี่ต้องไปทางนี้ฮะ อันนี้ผมต้องยิงไหมอ๋อ
Hey, are you?
แต่ยิงอย่างเดียวเลย
Yes, it is I.
แอมมี่จะเอาอย่างเดียวเลย
With that one. Uh, a group of.
นี่ล็อกไว้ฮะ เราต้องไปทางนี้ โอเค เลือดเราเต็ม โอเคฮะ ไป let's go
Max, shut up and let me talk for once. Is that honey I smell?
กินฮันนี่เหรอ นี่ไงจริงด้วยมันได้กินฮันนี่
That's the honey, Max!
อยากกินละสิ ไม่กินหรอก
Power up!
ว้าวผมแปลงร่าง ผมสามารถแปลงร่างแล้วผมก็ตบมันฮึบฮึบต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 บฮึบฮึบนี่ฮึบชุบฮึบฟาดฟาดปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ฮึบนี่อย่ามาตีผมฮึบนี่ทำไมทำไมนี่ผมดูเฮ้ยไอตัวเล็ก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  อย่าอย่ามายุ่งกับผม นะ
Really feeling the honey now.
ฟาดเดี๋ยวฟาดไอตัวนี้ก่อนตัวนี้ก่อนเลยตัวนี้ก่อนเลยตัวแรกอืมอืมมันต้องตายอืมทำไมอืมอืมอืมไอ้อ้วนมาดิมามาฮึดแดดไปหามันเลยอืมไอ้อ้วนมาไอ้อ้วนมา เยอะแล้วใช่ไหมเยอะแล้วใช่แดดแดดตบแดดตบฮึบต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 บ อือฮึ ฮึ ไอ้นี่ไอ้นี่ยิงดีนักใช่ไหมยิงดีนักใช่ไหมอืมทำร้ายหมีเหรอทำร้ายหมีเหรอ ฮ่าเรียบร้อย easy เอ๊ะทำไมปวดหัวแต่ว่าเล่นเกมนี้ มาแล้วแหละโอเคไปต่อลูกหุ้ยฮึบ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 เป็นไงทุบทีเดียวฮึบสมองไหลเป็นยังไงล่ะเป็นยังไงล่ะ นี่อะไรอ่ะ
Yeah.
ไม่ใช่ผมต้องทำอะไรหรอ ผมต้องไปหาอะไรอะแบตเตอรี่เหรอ ใช่ไหม อ๋อผมต้องทุบเหรอ
Yeah.
อ๋อผมต้องนี่เหรอโอเค
Power down. Let's get this thingy back to the dweeb.
โอ้เป็นคนเราไม่หนุกเลยอ่ะ ผมอยากเป็นหมีอ่ะ หมีมันกว่า เออมีของไหมยังไม่มี ไม่อยากเป็นหมีไม่อยากเป็นหมีเอาลุง ผมกลับมาหาลุงแล้ว
Wanted one of these. Oh, that's well. But if you continue on past this door,
มันจัด มันจนปวดหัวดิว
whoa,
สนุกนะดิวเกมดีอ่ะ confirm เลยนะไปซื้อมาเล่นไป
Never trust the dweeb.
สอง ร้อยเจ็ดบาทเองมันรู้สึก
Bear fact number one.
โอ้โอ โอ้โอ double โอ้โอ โอ้โอ เป็นไงแอมมี่ขึ้นยังไง อ่ามันไม่ใช่เรื่องยาก ใครยิงผม อยากตายหรออยากตายหรอ ผมต้องเปลี่ยนปืนกัน ปืนนี้ดีกว่าเอ้ยไม่ได้ปืนนี้ โอ้โหมันก็จะตายก่อนพอดีหรอกแลจากทรงแล้วนะ ยังไง ไอ้อ้วน อย่ามายิง อึ๊บอ่าแช่แช่นี่ยิงผมไม่ได้หรอก ผมจะผมจะล็อกหลบล็อกหลบล็อกหลบจุ๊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 บ ยิงมันไม่ตายไอ้ตัวนั้นมันเก่งไงตัวเขียวอะ ยังไงดี โดนมันบ้างปะวะเนี่ย ไม่น่าจะโดนนะผมว่าผมคงต้องออกไปว่ะ เออ โอเค ยังไงผมก็ไปหามันถึงที่แล้วไงยังไงอะยังไงอะยังไงอยากตายเหรออีลุงฮึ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 ไอ้นี่อยากตายเหรอฮึฮึยังไงจะเอาเหรอมา นี่ไงเรานี่ไงเรา เป็นยังไง ตายกันเกลื่อนเลยสินะไอ้ไม่ตายเหรอไอ้นี่ไม่ตายเหรอไม่ตายเหรอ มาฮะผมเอากระสุนก่อนเอาไม่ต้องเอาโอเค A P O M S โหตะกี้ โคตรเก่ง แล้วไงต่อ อ่า let's go จะตายอยู่แล้วนะมี่ ขอเลือดได้ไหมจ๊ะ ฮะฮะฮะ เฮ้ยลุงขายปืนอะไรอ่ะ
Must be you didn't realize, but hey. No, Maxwell. Now is not the time.
ไม่ใช่ตอนนี้เหรอลุง ก็ได้ลุงก็ได
Uh, is that all you trust me?
้
Oh.
ไม่อยากได้อ่ะลุงหนูอยากได้อันเนี้ยลุง นะครับ ผมเอานี้กันเฮ้ยเอ้ยอย่ายุ่งกับผม ยุ่งกับผม ยุ่งกับผม อย่ามาอ้าวตัวใหญ่ ผมเอาเรื่องกันครับผมเอาเรื่องกันผมเอาเรื่องกันผมเอาเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยอะไรอยู่ไหนเนี่ยคือ <laughs> ผมต้องตายสักกี่พันรอบ ผมถึงจะสู้มันได้
แล้วยังไงผมไม่ยอมแพ้หรอกนะผมเก็บปืนก่อนนี่ปืนนี้ด่าปืนนี้ด่าปืนนี้ด่า ลุงข้ามไปเลยลุงอย่ายุ่งกับผม หรือว่าเราต้องซื้อกล่องก่อนลุง ต้องอัปเกรดใหม่อันนี้ละกันอ๋อนี่แปดพันแน่ต้องอัพอันนี้แหละโอเคแล้วก็ ซื้อกันไม่ได้แล้วจนจังพอแล้ว ลุงผมจะไปสู้กับเขาลุงผมหิวผมหิวเลือด อ่ะโอเคเริ่ม แล้วจะยิงไปทำไมอันนี้ โอ้ยอย่าอย่าอย่าขอร้องไอ้ตัวเล็กกันนะเดี๋ยวตัวกันเดี๋ยวตัวโอ้ยเล็กไหนตัวใหญ่แล้วโอ้โหจะตายไหมเนี่ยไม่ถึงผมเนี่ยตายไหมเนี่ย อ่ะกระโดดเลยอ่ะ โอ๊ย โอ๊ย มันเยอะจังวะ
Two hours later.
เก็บเลือดก่อนครับ โอ๊ยผมจะตายผมต้องเก็บเลือด เฮ้ยผมจะตายอือ เฮ้ยผมจะตาย
<laughs> ตายตายตาย มันไม่มีแบบไม่มีแผน เราเพียงแค่ต้องยิง เราต้องไม่ตาย พอเราเห็นเลือดเราเนาะเราต้องรีบวิ่งเก็บเลือด โอเคไหมแอมมี่ โอเค จะไปค่ะ <laughs> จะบ้าตาย <laughs> เอาใหม่ ปืนไหน ปืนนี้ก็ได้ไหม เฮ้ยอย่าโอ้โหแล้วก็ลงน้ำก่อนเลยประเด็นอะโอ๊ยเก็บเลือดก่อน อ่ะแล้วจะยิงทำไม เอ้ยอย่าลงน้ำโอ้โหแล้วแอมมี่เป็นบ้าเป็นบอเอ้าเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้า หลายรอบแล้วนะมี่นะ โอ๊ย ผมต้องเก็บเลือดผมต้องมีเก็บเลือด ผมต้องเก็บเลือดกันอันดับแรกมา อยู่ไหนอยู่ตรงนู้นเหรอหมดแล้วเหรอ เก็บเลือดก่อนเลยเก็บเลือดก่อนเลย อ่า อืม อืม มาฮะมาฮะ ผมคิดว่าผมน่าทำดีนะรอบนี้ หรือเปล่าวะ มันมันเยอะเกินไปหรือเปล่าเนี่ย โอเค เลือดผมยังเหลือเลือดผมยังเหลือมาดิมาดิอยู่ไหน เฮ้ เฮ้ เฮ้ผมเก็บเลือดรัวๆเก็บเลือดรัวๆโอเคผมเก็บเลือดผมเก็บกระสุน หมดยัง ผมเจ็บคอ สวัสดีคนดูด้วยค่ะ
My bare intuition is telling me that this
ปวดมืออะผมปวดมือจริงนะ ไม่ได้พูดเล่นเลย เฮ้ยผมขี่ยานอวกาศออกไปแล้ว เย้
อี พี สอง จบแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์หรือกดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิป แล้วก็อย่าลืมติดตาม อี พี สาม ต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย